สวัสดีนะครับ ก็จะมาเปลี่ยนแบต vivo V21 นะครับ อย่างแรกให้เพื่อนๆเป่าลมร้อนนะครับ เพื่อที่จะคลายกาว กาวก็จะอยู่รอบๆตัวเครื่องนะครับ ไม่ได้บรรเลงไปทั้งเครื่องนะครับ อยู่แค่รอบๆนะครับ แล้วเป่าความร้อนให้ถึงๆนะครับ แล้วก็ใช้ความรู้สึก เอ้ย กาวมันน่าจะคลายตัวแล้วนะ เครื่องมันร้อนนะครับ แล้วเราก็หาลักษณะเหมือนไพ่เนี่ยครับ บางๆนะครับแซะไม่แนะนำใช้เป็นเหล็กนะครับ เพราะว่าเครื่องมันจะช้ำได้นะครับ เราแซะไปรอบๆตัวเครื่องครับผม รอบๆเลย รุ่นนี้นะครับมันก็ใส่แพรข้างหลัง มันไม่อันตรายเท่าไหร่ครับ เพราะว่ารุ่นนี้มันจะมี สแกนนิ้วอยู่หน้าจอนะครับ ก็ให้เพื่อนๆรูดไปได้เลยครับ ไม่ต้องกลัว ว่าสายแพนมันจะขาดนะครับ แต่ก็ระมัดระวัง ฝามันแตกนะครับ เราอย่าไปงัดมันแรงๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นกระจกนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ใช้เล็บเนี่ยรูดไปรอบๆก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะติดถนัดใช้เล็บนะครับ นิ้วชี้เนี่ยผมจะไม่ค่อยตัดมาเลย ให้มันยาวๆนะครับ ต่อมาให้เพื่อนๆขันน็อตให้หมดนะครับ น็อตอยู่2ตัวเนี่ยมันจะเล็กนะครับเพื่อนๆผมจะ mark ไว้ให้เพื่อนๆนะครับ มันจะไปใส่ตัวไหนหรือว่าจะเอาตัวใหญ่มาใส่อีก2ตัวเนี้ยไม่ได้นะครับ เราอย่าไปฝืนมันนะครับ ที่เหลือก็เท่ากันหมดนะครับผม และน็อต2ตัวเนี้ยสีมันจะผิดนะครับ หรือว่าเราไม่ต้องขันออกก็ได้นะครับ แต่ผมจะขันไว้เพื่อให้เพื่อนๆรู้นะครับว่าน็อตอีก2ตัวเนี้ยสีมันจะเป็นสีเงินๆนะครับ ที่เหลือมันจะเป็นสีดำหมดเลย นะครับ และเราก็ขันไปได้เลยนะครับ ให้รอบๆในตัวเครื่องได้เลยนะครับ เพื่อที่เราจะเอา body กลางมันออก ตัวนี้เราต้องถอดถาดซิมนะครับ ใช้เข็ม แล้วก็เอาออกนะครับ เพื่อที่จะเอา body กลาง แล้วก็รูดไล่ตั้งแต่ถาดซิมนะครับ เพื่อนๆ ไล่ไปให้รอบตัวเครื่องเลยนะครับ ให้ดังแกลกแกลกแกลกเลยนะครับ มันจะเป็นล็อกของมันนะครับ แล้วก็ เอาฝาปิดบอร์ดออกมานะครับ ออกมา แล้วก็ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสายแพรแบตนะครับ เพื่อนๆ เราตัดไฟก่อนนะครับ ใช้เล็บแซะ ครับ กล้องหลุดเราก็ใส่กล้องเข้าไปนะครับ ต่อมานะครับ เพื่อนๆให้เป่าลมร้อนนะครับ มันจะเป็นกาว รัดแบตไว้นะครับ อยู่2ตัวนะครับ เพื่อนๆ ซ้ายขวานะครับ เราเป่าเพื่อ ให้เวลาเราดึงแบตมันจะได้ดึงออกง่ายๆนะครับ เราเป่าก่อนเลยนะครับ ต่อมานะครับก่อนที่เราจะดึงนะครับเพื่อนๆ เราระวังสายปิดเปิดเครื่องนะครับผม ตัวนี้ผมจะดึงสายแพรรัดแบตก่อนนะครับ และเวลาจะดึงแบตก็ระวังสายแพรตัวนี้นะครับ ให้เราปลดมันออกก่อนนะครับมันจะเป็นสายแพรปิดเปิดเครื่องเดี๋ยวเราดึงไปแล้วมันไปเกี่ยวกันสายแพรมันจะขาดได้ นะครับเพราะมันจะมีเยื้องกันนิดนึงนะครับ ดึงเอาแบตแพรออกก่อนเลยนะครับ แล้วเราก็เอาแบต ตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ แบตเราซื้อที่ไหนครับเราก็ลอง test ด้วยนะครับว่า เวลาชาร์จแบตเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันขึ้นหรือเปล่านะครับ เราลอง test ก่อนถ้าแบตมันมีปัญหาเพื่อนๆก็ไปเคลมร้านที่ซื้อไว้นะครับ ก็อยู่ที่ร้านว่าเขาจะประกันกันกี่เดือนกี่ปีนะครับ ก็อยู่ที่งบของลูกค้าด้วยนะครับผม ทีนี้เราก็ประกอบกลับนะครับ ตัวนี้จะเป็นฝาปิดบอร์ดนะครับเพื่อนๆแล้วก็ body กลาง นะครับ แล้วก็ ขันน็อตเข้าไปให้หมดเลย แล้วก็ลองเปิดเครื่องดูก่อนนะครับว่าติดหรือเปล่า นะครับแล้วก็ใส่ถาดซิมเข้าไปได้เลยนะครับ ถ้ารุ่นนี้ครับเพื่อนๆเวลาเราประกอบเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ เราก็ต้องไปตั้งเวลาด้วยนะครับถ้าไม่ตั้งเวลานะครับ V21 นะมันก็จะ เล่น สัญญาณไม่ได้นะครับ เล่นเฟซอะไรก็ไม่ได้ครับได้แต่โทรเข้าอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆอย่าลืม ไปตั้ง นาฬิกานะครับ ผมบอกก่อนนะครับผม เพราะว่าตัวนี้ผมก็เคยงมมานะครับ โอ้งมเลยลูกค้างงเลยเฮ้ยช่างทำอะไรเนี่ยทำโทรศัพท์อะไรเนี่ยนะครับก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆก็ขันน็อตให้หมดนะครับเพื่อนๆอย่างที่ผมได้กล่าวไว้น็อตตัวเล็กก็จะมีอยู่2ตัวนะครับที่เหลือใส่กันได้หมดเลยนะครับผม พอขันเสร็จแล้วนะครับทำความสะอาดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมเวลาแกะนะครับกาวมันไม่ได้เป็นปุ่มไม่ได้เป็นก้อนนะครับถ้าเราใช้ความร้อนถึงๆนะครับเราก็ไม่ต้องล้างกาวมากนะครับเพื่อนๆทำความสะอาดนิดๆน้อยๆนะครับผม แล้วก็ประกบไปแล้ว ก่อนที่เราจะลงกาวเราก็ลงประกบไปด้วยนะครับว่ามันสนิทหรือเปล่าถ้าไม่สนิทเนี่ยแสดงว่ามันมีกาวค้ำนะครับ เราก็ลองประกบก่อนที่จะลงกาวนะครับ ถ้าเราประกบแล้วมันยังไม่สนิทแสดงว่า มันน่าจะมีกาวค้ำนะครับเพื่อนๆก็ทำความสะอาดส่วนที่ว่ามันไม่สนิทนะครับ ก็ลองประกบดู อันนี้ผมก็ประกบนะครับ ถ้ามันใช้ได้เราก็ ลงกาวไปได้เลยนะครับผม ผมก็จะใช้กาวช่วย อยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่า จริงๆตัวกาวเก่าจากศูนย์มันก็แน่นอยู่แล้วนะครับ เป็นเราลองประกบยังดึงยังออกยากเลย นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ใช้ความร้อนเปล่านิดๆหน่อยๆนะครับ อีตัวรัดแบตนะครับ แล้วก็ ทีนี้เราก็ใช้เทปใส่แปะนะครับ สัก6ด้านนะครับ รอให้กาวมันแห้งก็ใช้ได้นะครับ ก็ทำเป็นเพื่อนแนวทางนะครับ เพื่อนๆถ้าทำไม่ได้ก็ไปจ้างร้านมือถือมีเยอะแยะมากมายอุดหนุนกันไปนะครับ เราก็ไปหาเงิน ที่เราถนัดแล้วเราไปจ้างเขา แต่ถ้าทำได้คิดว่าทำได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ โอเคก็สวัสดีนะครับ